GarminD2 เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ ที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ก็ต้องแจ้งว่าแบตเตอรี่นี้เสื่อมอายุการใช้งานไปนานแล้วนะครับ เขาเลิกใช้แบตเตอรี่ชนิดนี้ไปนานแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ชนิดใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดออกมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทำการเปิดเปลี่ยนให้ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ นาฬิการุ่นนี้ก็นานมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ เพราะว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยไม่จำเป็นต้อง อัปเดตเหมือนนาฬิกาปัจจุบันที่เป็นสมาร์ทวอทช์นะครับ พวกที่เชื่อมต่อโทรศัพท์ พวก Samsung Apple Watch อะไรอย่างนี้ หรือหัวเว่ยนะครับ พวกนี้จะทำงานช้าลงแต่Garminมีข้อดีก็คือ ยืนอยู่ได้ด้วยระบบปฏิบัติการตัวเอง ไปจนกว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจะเสื่อมอายุการใช้งาน ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ